พี่น้องเอ้ยยามเช้าแนวนี้ลมพัดเย็นว่อยๆ ใบไม้ใบหญ้าดอกไม้ดอกไม้เบ่งบานหลู่ไหวไปตามลม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกันยายนครับเฮ็ดให้มีน้ำอุดมสมบูรณ์ดอกไม้ก็เลยบานไปนำครับมื้อนี้สิพาไปกินกาแฟครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้รายการอีสานล้านแปดจะพาพี่น้องมากินกาแฟอยู่บ้านนาเจริญนะครับ อำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นร้านกาแฟน้อยๆครับแต่ว่าเพิ่นตกแต่ง บรรยากาศก็ดีกาแฟก็แซ่บนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปชมไปเบิ่งนะครับเนาะว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นแนวใดครับไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
ร้านกาแฟที่ว่านี่ชื่อร้านบองโอลีคาเฟ่นะครับตั้งอยู่บ้านนาเจริญตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีของเราเองนะครับเนาะ สำหรับบรรยากาศภายในร้านครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศภายในร้านตกแต่งแบบ สบายตาครับหน้าร้านเพิ่นก็จะมี เป็นบ่อปลานะครับที่ประดับด้วย ต้นไม้ที่เป็นพวกมอสพวกเฟิร์นที่บ่ต้องการแสงหลายเพิ่นใส่สแลนนะครับสำหรับบังแสงบ่ให้แสงถูกต้นไม้หลาย บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับนี่เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับมีน้ำตกนำนะครับ บริเวณทางเข้าร้านเพิ่นก็ตกแต่งประดับประดาไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนิดครับบ่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบตื่นสายดอกกุหลาบดินดอกชบาหลากสี นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีต้นไม้หลากหลายทั้งต้นไม้ที่ให้ใบสีสันสดใสสวยงาม บ่ว่าจะเป็นใบสีเหลืองนะครับสีเหลืองสีทองต่างๆซึ่งเพิ่นจะเอามาปลูกแซมกัน กับดอกไม้หลากหลายสี เบิ่งแล้วก็ ลงโตนะ
วิ่งไปไหนอะลูก
สำหรับตรงนี้เป็นบริเวณเดินสวน ครับพี่น้องตรงบริเวณหน้าร้าน ซึ่งเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นมีทางเดินเป็นสนามหญ้าตกแต่งไว้ ซึ่งเป็นการจัดสวนแล้วก็วางต้นไม้ไว้ อย่างลงโต มีทางเดินแล้วก็พื้นนี่เป็นพื้นหญ้าตัดแบบสั้นสะอาด นะครับแนมเข้าไปในร้านนี่ก็ดูสวยงามน่าเข้านะครับผู้ใดอยากเอาไว้เป็นแบบสำหรับตกแต่งบ้านเจ้าของ เฮ็ดเรือนน้อยไว้ก็ มาซื้อกาแฟบ้านเพิ่นเด้อครับเด้อ ก็มาเบิ่งนำมาเบิ่งแบบไปนำอุดหนุนกาแฟบ้านเพิ่นไปนำกาแฟร้านนี้แซ่บแซ่บนะครับพี่น้องนอกจากนี้แล้วเรายังได้ชมบรรยากาศและก็การตกแต่งสวน นะครับที่สวยงามตัวนี้เป็นบริเวณหน้าร้านเพิ่นครับเพิ่นตกแต่งด้วยต้นสนทอง ก็ให้บรรยากาศสวยไปอีกแบบ ถ้าต้นสนเนี่ยมันโดนแดดแห้งๆนี่ มันจะใบเพิ่นจะเป็นสีเหลืองครับ ออกสีเหลือง เพิ่มสีสันสดสวยได้นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่แวะเวียนมาซื้อนะครับ มีทั้งขาจรขาประจำนะครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ การจัดสวนเพิ่นจะสลับกันด้วยไม้ดอกนะครับ แล้วก็ไม้ใบ เป็นการเล่นต้นไม้นะครับนะ สลับกันไปแบบสวยงามนะครับ บริเวณหน้าร้านใส่ต้นไม้เป็นฮั้ว ผู้ใดอยากเบิ่งแบบนะครับ ว่าเพิ่นใส่ต้นไม้อิหยังเป็นฮั้วก็มาเบิ่งครับ มากินกาแฟร้านเพิ่นนำนะครับ หมากสีก็มี แล้วก็ใส่พวกรูปปั้นสัตว์ต่างๆ วางไว้ตามสวนนะครับ เบิ่งแล้วก็บ่รกนะครับ ตรงนี้เป็นต้นชบาสีนะครับ ชบาสี นอกจากนั้นบริเวณหลังร้านนี่ก็จะมีเป็นสระน้ำครับ สำหรับให้มานั่งพักผ่อน กินกาแฟไปนำ เบิ่งสระน้ำ เบิ่งปลาไปนำครับ มีทางย่างลงไปนำเด้อครับ แต่ว่าอีสานล้านแปดบ่ได้พาไปครับ มื้อนี้มากับลูกน้อยครับ เลยบ่ได้ย่างลงไปเบิ่ง สังเกตเบิ่งครับ ตรงนี้มีหมากกระทกโลกนำครับ หมากกระทกโลกนี่ถ้าสุกนี่แซ่บแท้เด้อพี่น้องครับ เอาไปเฮ็ดเสาวรสน้ำผึ้งโซดา ป๊าดนะครับ เข้าท่าครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ เป็นเมนูที่แซ่บ แล้วก็อีสานล้านแปดก็มักกินนำครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งในบริเวณร้านเพิ่น ตรงนี้ปูด้วยกระเบื้องครับ สีส้มครับ เป็นลักษณะกระเบื้องลักษณะลายไม้ครับ นะ ภายในบริเวณร้านก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ปลูกไว้รอบๆครับ ให้มันร่มเย็นนะครับ แล้วย่างเข้ามาในบริเวณร้านเพิ่น ใส่กระจกสีชาครับ ออกดำๆนิดนึง แล้วก็ในร้านนี่เป็นลักษณะของผนังเป็นปูนดิบนะครับ เป็นบ้านปูนดิบ ตรงนี้นะคือเคาน์เตอร์เพิ่นนะครับ สำหรับชงกาแฟ ขายน้ำ มีขนมต่างๆให้กินหลากหลายเมนูครับพี่น้อง มาแวะมาชมกันได้ เจ้าของเพิ่นก็เว้าดีดีครับ อัธยาศัยดีแฮง บริการด้วยความเป็นกันเองนะครับ บริเวณบ้านร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน มีไวไฟให้นำอย่างดีนะครับ มาพักผ่อนกินกาแฟในร้านเย็นด้วยกันครับ นอกจากนั้นแล้วครับพี่น้อง มีจุดไฮไลท์ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นนี่สะอาดแฮงครับ ไปร้านกาแฟส่วนใหญ่ห้องน้ำจะบ่ค่อยสะอาดครับ ถ้ามาร้านนี้ครับ นอกจากกาแฟจะแซ่บแล้ว บรรยากาศภายนอก หรือว่าสวนหย่อมเพิ่นจะสวยแล้ว ห้องน้ำเพิ่นก็สะอาดสะอาดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ ห้องน้ำเพิ่นมีอยู่สามส่วนครับ มีส่วนห้องน้ำที่เป็นนั่งยองสำหรับคนที่บ่ถนัดใช้โถนะครับ แล้วก็มีแบบโถนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชักโครกนะครับเนาะ เป็นชักโครกเนาะ แล้วก็จะมีสำหรับที่ให้ผู้ชายเยี่ยวนะครับ เป็นโถปัสสาวะผู้ชายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริเวณอ่างล้างมือครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากได้แบบห้องน้ำมาสร้างไว้เฮือนเจ้าของนะครับ ก็เชิญมาเบิ่งได้นะครับ อยู่ร้านบองโอลีคาเฟ่ มาแวะซิมกาแฟร้านเพิ่นนำ แล้วก็มาใช้บริการห้องน้ำเพิ่น มาเบิ่งแบบ เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้คือกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นห้องน้ำที่สวยและก็สะอาดแฮงนะครับ สำหรับอีสานล้านแปดมื้อนี้ก็ขอเดินทางต่อไปก่อนนะครับ วันนี้ชีพจรลงเท้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ คลิปต่อไป สวัสดีครับ